ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงของชาวราศีมังกรค่ะ ในเดือนพฤศจิกายน 2566 ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนโสด คนคุยคุยกันอยู่ มีคู่นะคะ หรืออยากจะดูเรื่องของการงาน การเงินนะคะ สามารถดูได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ในคลิปเดียวเลยนะคะ แล้วก็กวางก็ฝากสนับสนุนกวางหน่อยนะคะ ในการกดไลค์นะคะ กด Subscribe หรืออาจจะเป็น Super Thanks ก็ได้นะคะ กวางเปิดไว้ให้แล้วด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้กวางใช้ไพ่สำรับโปรด ของกวางค่ะ ไพ่หลังเขียวนี่เอง ไพ่ใบแรกนะคะของชาวธาตุดินค่ะ คือไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ คุณจะได้เจออะไรดีๆ โอ้ เป็นอะไรที่มันเป็นทรายดีมากเลยนะสำหรับชาวธาตุราศีมังกรค่ะ ไม่ใช่กวางพูดผิดเนาะ ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ค่ะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน หรือว่าเรื่องของการเงินนะคะ ได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเรื่องของความรักก็อาจจะมีคนมามอบความรักดีๆให้กับคุณก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะจ๊ะ มี อะไรบ้างค่ะ มีไพ่สามไม้ค่ะนะ สามไม้เนี่ยกวางมองให้ในเรื่องของการงานค่ะ ตัวคุณนั้นนะคะ อาจจะเมื่อกี้ที่ได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะต้องเดินทางเนาะ หรือว่าอาจจะต้องย้ายถิ่นฐาน ที่อยู่ที่ทำงานนะคะ ไปอยู่ต่างจังหวัดหรือเดินทางไกลมากขึ้นก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเปลี่ยนบริษัทไปเลยนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และในตรงนี้นะคะ ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ กวางมองว่าอาจจะมีใครสักคนนึงเนอะ อาจจะมีความห่างๆกันเกิดขึ้นค่ะ อยู่ห่างกันเพราะว่าระยะทางเนอะ ว่าใครคนหนึ่งไปทำงานอีกที่หนึ่งที่มันไกลออกไปค่ะ ต่อนะคะ มีไพ่ Magician เข้ามาค่ะ คนคนนี้ก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นคนคนนี้นะ ที่เข้ามาทำให้คุณวุ่นวายจิตใจก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตความรักของคุณก็ได้ค่ะ มาต่อค่ะ The Sun โอ้โห ไพ่ดีมากเลยนะ สำหรับชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนค่ะ คุณจะได้เจออะไรดีๆค่ะ ไพ่ The Sun เนี่ย เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับเนอะ ดังนั้นนะคะ มันอาจจะมี ไม่ว่าคุณจะทำงาน ทำโปรเจกต์อะไรที่มันค้างคาอยู่ค่ะ คุณจะเริ่มเห็นทางสว่างค่ะ หรือว่าโปรเจกต์นั้นที่คุณทำนะคะ หรือว่าร้านที่มันค้าขายอยู่ในตอนนี้มีโอกาสที่จะดังเปี้ยงป้างเลยนะคะ อาจจะมีชื่อเสียงขึ้นมาก็ได้ค่ะ ไปต่อเลยนะคะ9ถ้วยค่ะ9ถ้วยเนี่ยเป็น เรื่องของการที่คุณยังคง enjoy กับชีวิตมากๆในช่วงนี้รู้สึกมีความสุขมีความ happy นะคะ ในการที่จะเจอเพื่อนฝูงในการที่จะได้ทำงานอย่างนู้นอย่างนี้นะคะรู้สึกว่าหลายๆอย่างแสดงว่าตอนนี้ ราศีมังกรมีอะไรเข้ามาเติมเต็มราศีมังกรอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ10เหรียญค่ะนะ ชาวราศีมังกรสมแล้วค่ะเป็นธาตุดินเป็นธาตุเป็นเหรียญเนาะดังนั้น10เหรียญขึ้นมาก็บ่งบอกว่ายังคงหาความชัดเจนความมั่นคงนะคะนะความมั่นคงในชีวิตสร้างรากฐานให้ตัวเองอยู่เสมอค่ะนะแล้วก็ การที่คุณย้ายงานในรอบนี้นะคะ ความคิดว่า งานนี้จะให้ผลตอบแทนที่ดีมากค่ะใครที่หวังโบนัสก็อาจจะได้โบนัสที่เต็มเม็ดเต็ม เม็ดเต็มบาทนะคะ แล้วก็ ย้ายงานในครั้งนี้ งานนี้ จะสามารถทำให้คุณเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ ใบต่อไปค่ะ8ดาบค่ะนะ กลัวหรือเปล่าตัวคุณอ่ะอาจจะกลัวนะคะเนื่องจากมีโอกาสใหม่ๆที่หลายๆคนมาหยิบยื่นให้ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินนะคะหรือว่าคนเข้ามาแล้วคุณกลัวหรือเปล่าคะกลัวที่ว่า กลัวที่จะเปลี่ยนหรือว่ากลัวสิ่งใหม่ๆที่มันเข้ามาอย่างคนมา หลายๆท่านเนี่ยจะต้องเปลี่ยนงานนะคะมีคน offer ในสิ่งดีๆเข้ามาให้แต่ก็ไม่กล้าที่จะไปเพราะว่า อาจจะได้ offer ที่เมืองนอกอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสังคมใหม่ๆมันเป็น สิ่งแวดล้อมที่แบบ atmosphere ใหม่ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากที่จะก้าวออกจากไปจาก safe zone ตัวเองก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อเนอะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับราศีมังกรค่ะ ไพ่หลุดออกมาค่ะ ไพ่หลุดออกมาค่ะเป็น The Star นะคะเอาใบนี้เลยแล้วกันนะไพ่ The Star ค่ะ โอ้ไม่ต่างอะไรกับ8ดาบเมื่อกี้ที่ออกมาเลยค่ะมีความรู้สึกอยากอยู่คนเดียวค่ะอยากอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะไม่ค่อยอยากจะพูดไม่ค่อยอยากจะจากับใครอะไรมากมายนะคะตอนนี้รู้สึกว่ามีโลกส่วนตัวสูงอยากจะที่จะทำอะไรตามใจตัวเองค่ะนะคะ มาต่อค่ะ10ดาบเกิดอะไรขึ้นล่ะ เกิดอะไรขึ้นล่ะนะคะ10ดาบ10ดาบเนี่ยขอกวางดูนิดนึงขยาย10ดาบนิดนึงเพราะว่าไพ่มันดีออกมาหมดเลยนะคะแต่ว่า10ดาบมันคืออะไรเนอะขยาย10ดาบให้กวางหน่อยค่ะ7ถ้วยค่ะ Hierophant นะคะ ตามด้วย ธาตุลมเนื้อราชาถือดาบค่ะใต้สำรับเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ กวางมองว่า ชาว คนราศีมังกรอาจจะเจอชาวธาตุลมทำร้ายจิตใจมาหรือเปล่านะคะ ชาวธาตุลมก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะ Hierophant เนี่ยก็จะเป็นคนชาวราศีพฤษภได้ด้วยค่ะนะหรือว่าเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละนะหรือเจอความสัมพันธ์หนึ่งที่เราไปอยู่เป็นตัวเลือกของเขา ไปอยู่ในผิดที่ผิดทางผิดเวลา มันทำให้รู้สึกเจ็บปวดมากแล้ว คนราศีมังกรค่อนข้างคาดหวังค่ะคาดหวังนิดนึงคาดหวังมากเลยแหละไม่ใช่คาดหวังนิดนึงคาดหวังมากนะคะ แล้วมันไม่เป็นไปตามหวังมันแบบอกหักดังเปาะหรือว่าเหมือนอารมณ์ฟีลคุณแบบ อยู่ชั้น2แล้วตกบันไดมาตั้งแต่ชั้น2ยังลงมาชั้น1เงี้ยมันรู้สึกอกอักกระอักเลือดไปเลยนะคะแต่ก็ไม่ตายนะจ๊ะ10ดาบเนี่ยไม่ตายนะก็แค่กระอักเลือดนะคะนะไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นหรือเปล่านะคะแล้วอาจจะคงรอคอย ว่าเขาอ่ะจะมา say sorry กับคุณ หรือ มันจะเป็นความสัมพันธ์ณตอนนี้ก็ได้ค่ะว่าคุณ say sorry แล้วคุณบอกว่าคุณขอโทษแล้วคุณจะปรับปรุงตัวใช่ไหม แต่ว่าการที่คุณได้รับการที่เขาขอโทษคุณมา คุณก็ยังไม่ได้รู้สึกเหมือน ได้รับการเยียวยา นะกวางมองตรงนี้ยังไม่ได้รู้สึกได้รับการเยียวยาอะไรเลยอ่ะเขาขอโทษมา จะตั้งใจขอโทษหรือไม่ตั้งใจขอโทษแต่ก็รู้สึกว่า ที่ผ่านมามันทำให้ฉันเสียความรู้สึกไปแล้วอ่ะ ที่ผ่านมามันทำให้ฉันเจ็บมากมากๆถึงมากที่สุดไปแล้วอ่ะ เนาะมันกวาง รู้สึกอารมณ์ของไพ่มันเป็นแบบนี้นะคะ มาต่อค่ะเหลืออีกใบหนึ่งค่ะนะเรื่องราวของคุณจะเป็นยังไง จริงๆแล้ว10ดาบแบบเมื่อกี้นะคะมันไม่ใช่เรื่องของความรักอย่างเดียวกวางต้องอ่านให้หลายๆแง่มุมด้วยเนาะ10ดาบเนี่ยมันอาจจะหมายถึงในเรื่องของการงานหรือว่าคนรอบข้างคุณก็ได้ทำให้คุณผิดหวัง เจอใส่ร้ายใส่ความมันไม่ใช่แค่การนินทาแล้วเรารู้สึกเจ็บปวดอะไพ่10ดาบอะ มันเป็นไพ่ที่แบบ คือมันเจ็บมากอะ มันเจ็บแล้วมันฝังลึกอะมีแผลเป็นเต็มตัวเลยนะคะ อาจจะเจอใส่ร้ายใส่ความอะไรแบบนี้นะคะนะแล้วเราไปค้นเจอแล้วเราไปได้ยินแล้วเราก็รู้สึกแบบ ปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ค่ะ แต่ก็ยังเจ็บอยู่ มาใบสุดท้ายค่ะ นะที่กวางเปิดมาเมื่อกี้กวางก็ยังไม่ได้ดูนะแต่พอมาเปิดมาดูเป็นเด็กถือดาบอ่ะ ก็ กวางคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ เป็นความรู้สึกที่สัมพันธ์กับเมื่อกี้มากๆเลยนะคะ เราก็ยังมีความรู้สึกระแวงผู้คนนะคะแม้จะ enjoy นะคะไพ่เก้าถ้วยแม้จะ enjoy ชีวิตที่แสงสีเสียงพบปะผู้คนคุยนู่นคุยนี่แต่ก็ยังมีความระแวดระวังอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะกลัวว่าจะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกลัวว่ามันจะเกิดครั้งสองครั้งสามนะ แล้ว บางทีในตอนนี้ค่ะตัวคุณนั้นน่ะ มีแสงสว่างมากๆเลยค่ะมีออร่าใครหลายคนเนี่ยก็อยากจะเข้าหาคุณไง ทำให้คุณยิ่งเกิดความระแวงก็ได้นะคะ ไพ่เดอะซันนะคะ มีความระแวงเกิดขึ้นกลัวว่าคนเหล่านั้นจะมาหาผลประโยชน์จากชาวราศีมังกรนะคะ นะ ชาวสองก็ดูได้นะคะในคลิปนี้นะ กวางมาสรุปอีกรอบนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงบ้างนะคะตัวคุณนั้นนะคะอาจจะได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะเรื่องของความรักค่ะจะมีคนใหม่ๆเข้ามามอบ สิ่งดีๆให้กับคุณนะคะบางคนเนี่ยอาจจะต้องย้ายถิ่นฐานการงานไปอยู่ในอีกที่หนึ่งแล้วก็เกิดความกลัวก็ได้ไม่อยากจะออกจาก safe zone ตรงนั้นก็เป็นไปได้ค่ะตัวคุณนั้นจะมีออร่ามากๆค่ะ ไม่ว่าคุณคิดจะโปรเจกต์จะทำอะไรมีโอกาสที่มันจะลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะใครที่แบบมาถามในเรื่องของ ขายของออนไลน์จะปังไหมคิดว่าในช่วงนี้มีโอกาสที่จะปังนะคะนะมีไพ่เดอะซันขึ้นมาการันตีแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะติดปัญหาอะไรในเดือนก่อนๆค่ะเดือนนี้จะคลี่คลายลงค่ะคุณจะเห็น ลู่ทางจะเห็นทางสว่างในชีวิตของคุณค่ะ แล้ววางลืมค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ใต้สำรับนะคะไพ่ใบสรุปนะคะเขาบอกว่า ตัวคุณนะคะก็ยังคงโอเคอยู่เนอะยังคง concern อยู่ในเรื่องของการเงินค่ะการสร้างฐานะการความมั่นคงนะคะก็สมกับเป็นราศีมังกรอาจจะหมกมุ่นอยู่กับการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะนะอันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะเมื่อกี้ไพ่ไม่ได้บอกมาเท่าไหร่เลยเนาะว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณมีราศีอะไรบ้างเดี๋ยวกวางจะไปเปิดไพ่ราศีให้เนาะ ไพ่ราศีนะคะวันนี้กวางใช้ไพ่ของพระพิฆเนศนะคะ นี่ค่ะ นี่พระพิฆเนศนะคะ ขอดู5ราศีค่ะ คนที่จะเข้ามานะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของ ชาวราศีมังกรนะคะ มีราศีอะไรบ้างค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้กวางเปิดมา1ถ้วยเนอะ1ถ้วยจะได้รับความรักจากใครสักคนหนึ่งคนใหม่ๆที่เข้ามาค่ะ หรือว่าคนที่คุณคุยอยู่ จะได้รู้ด้วยว่าเขามาในรูปแบบไหนเนอะอ่ะไพ่ใบแรกค่ะขอเปิดมาเป็น ราศีกันค่ะ Virgo นะคะราศีกัน ต่อเลยค่ะ Pisces ค่ะ ราศีมีน ลีโอจ้า ราศีสิงห์ก็มานะคะ ราศีสิงห์นี่ดื้อมากนะ แล้วมาอยู่กับราศีมังกรนะ โอ้ย ดื้อกันทั้งคู่เลยนะคะ หัวแข็งทั้งคู่เลยนะ คือแบบจะเล่นเกมกันตลอดเวลาเลยอ่ะ เล่นแบบ เล่นเกมตลอดนะคะ เจมีไนน์ค่ะ ราศีมิถุนนะคะ นะ ช่างจ้อ ราศีสิงห์ความช่างจ้อ Aries ค่ะ ก็คือราศีเมษนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดมีคนเหล่านี้ ราศีเหล่านี้เข้ามานะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นลัคนาหรือว่ามีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ที่อยู่ตามราศีเหล่านี้ ก็จะมีความเข้ากันได้กับคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อในเรื่องต่อไปนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกหรือความรักที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ มาดูกันค่ะนะคะ ว่ากวางอยากรู้ค่ะในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ กวางก็จะเปิด10ใบเนาะนะ เปิด10ใบค่ะ แล้วก็อธิบายไปเรื่อยๆนะคะ ของชาวราศีมังกรค่ะ อ่ะ โอ้ มีไพ่หล่นลงมา2อัน เอาทั้ง2อันเลยเนาะนะ ไพ่ใบแรกคือ High Priest ค่ะ High Priestess เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกก็ได้ค่ะ ว่าตัวคุณนั้นนะคะ อาจจะมีความสวิงของด้านอารมณ์มากๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อยากจะทำนู่น หรือบางทีพอทำไปแล้ว เอ้ย ไม่อยากทำแล้ว หรืออาจจะมีความดาวๆเหงาๆอยู่ในตอนกลางคืนก็ได้ค่ะนะ ต่อมาค่ะ มีไพ่8ไม้ค่ะ ถ้าในเรื่องของการงานก็ค่อนข้างสอดคล้องไปที่ดูพลังงานโดยรวมไปก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถกรอไปดูได้นะคะ ว่าคุณจะได้งานนะคะ งานคุณจะเลื่อนขั้นปุ๊บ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  ถ้าในเรื่องของความรักค่ะ ความรักของคุณก็จะได้เลื่อนขั้นปุ๊บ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 ไปเช่นเดียวกันนะคะนะ จะมีความก้าวหน้าอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ใครที่ ยังโสดอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ เจอคนผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ โหลดแอปไว้เลยนะจ๊ะ มาต่อค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยทำไมหนึ่งถ้วยเนี่ย ขยันออกมากๆเลยนะคะให้ราศีมังกรนะคะคิดว่ามันเป็นการย้ำเตือนแล้วล่ะค่ะว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจะได้รักใหม่ๆนะคะจะมีความรักอะไรเข้ามาให้ทำให้คุณแบบกระชุ่มกระชวยจิตใจนะคะ อ่ะมาต่อค่ะอัศวินถือถ้วยค่ะคนที่คุณดิวอยู่นะคะหรือว่าคนที่คุณคุยอยู่ค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะธาตุน้ำมีราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกค่ะคนคนนี้เต็มด้วยเสน่ห์มากๆนะเวลาเขาพูดเนี่ยแทบจะแบบโอ๊ยเอ็นเอียงไปเลยนะคะนะ ไนท์นะคะไนท์มันเป็นอัศวินเนาะ ช่องกวางเนี่ยค่ะไม่ได้ระบุนะคะว่าการที่อัศวินเนี่ยต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นนะคะนะอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ให้ตัวเองอ่ะแทนเข้าไปนะคะถ้าคุณผู้ชายดูเขาคนนั้นอาจจะเป็นผู้หญิงที่เข้ามาก็ได้ค่ะนะ ช่องกวางจะแบบ LGBTQ สามารถดูได้หมดเลยค่ะ เป็นสิ่งที่กวางอธิษฐานไว้กับไพ่ค่ะ แล้วก็อัศวินถือดาบค่ะคนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นธาตุลมก็ได้ธาตุลมนะคะก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะนะเป็นการที่แบบอีกคนนึงอ่ะเข้ามาแบบนุ่มนวลค่อยๆเข้ามานะคะส่วนอีกคนที่เข้ามาแบบจู่โจมแบบโอ้ <laughs> จู่โจมแบบรวดเร็วเลยนะคะทำให้คุณอาจจะไม่ได้ตั้งตัวก็ได้นะ มาต่อค่ะ Empress ค่ะ Empress ช่วงนี้นะคะมีทั้ง High Priestess ทั้ง Empress ค่ะมีความเอาแต่ใจพอสมควรเลยมีความดื้อพอสมควรเลย หัวแข็งมากๆนะคะแล้วก็ ใครที่ ในราศีมังกรในตอนนี้นะคะคุณผู้หญิงอ่ะทุกเพศลืม <laughs> ทุกเพศนะคะ ให้ระวังเรื่องของการกินจุกกินจิกกินจิกนะคะ แล้วเดี๋ยวจะอ้วนนะเนี่ยมีทั้ง High Priest ทั้งมีทั้ง Empress ค่ะ ให้ระวังไว้นิดนึงค่ะนะ เกิดการอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเลยค่ะ ต่อค่ะสองถ้วยค่ะโอ้ความรักครั้งนี้ที่คุณเจอไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ ไม่ใช่เล่นๆจริงๆนะคะถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าคนมีคู่ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังเป็นความสัมพันธ์ที่คุณ แบบถวิลหาที่คุณแบบดาวคือคุณดาวมากในการเรื่องของความรักนะคะแล้วในที่สุดเนี่ยในตอนนี้คุณจะได้เจอความรักที่มันแบบ จริงจังนะคะเป็นความรักที่อบอุ่นนะคะเป็นความรักที่พึ่งพาได้เลยค่ะ มีอะไรเหมือนกันคล้ายๆกัน หนึ่งเหรียญค่ะโอ้ หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญความรักครั้งนี้เป็นความรักที่มั่นคงค่ะไม่ใช่เลื่อนเปื้อนนะคะไม่ใช่ความรักที่มาแต่ จีบจิจ๊ะไปเรื่อยอะไรแบบนี้ไม่ใช่ค่ะเป็นความรักที่มอบความมั่นคงให้คุณด้วย อาจจะไปช้าๆแต่มันงอกงามค่ะนะแล้วก็ กวางมองว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ มันจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นค่ะมันจะมีความหนักแน่นมากขึ้นนะหรือไม่ตัวราศีมังกรนั้นนะคะ อาจจะมองหาคนที่มีความรัก ที่อบอุ่นแล้วก็ในขณะเดียวกันก็สามารถ บอกได้ว่าความรักครั้งนี้มันมั่นคงจริงๆนะคะ เหลืออีก2ใบค่ะ มี King of Swords ค่ะ King of Swords ก็คือราธาตุลมนะคะ ราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะคนคนนึงเข้ามาแบบจู่โจมเหมือนกันนะคะ มาต่อค่ะ แล้วก็7ถ้วยค่ะเข้ามาให้เลือก เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะ เป็นว่าเข้ามาให้เลือกค่ะ หรือว่าคนที่คุณจินตนาการคนที่คุณเคยเพ้อฝันเขาจะกลับมาค่ะเขาจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะหรือว่าคนที่คุณเคยจินตนาการว่าสเปคฉันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มีโอกาสค่ะคนคนนั้นที่จะเข้ามานะไพ่ใต้สำรับค่ะเป็น8ถ้วยค่ะเป็น8ถ้วยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ถ้าความรักครั้งนี้มันไม่เป็นแบบนี้นะคะถ้าความรักครั้งนี้มันไม่เป็นแบบนี้ไม่เป็นแบบ1ถ้วยและไม่เป็นแบบ1เหรียญ Who cares ฉันพร้อมที่จะเดินออกไปเลยค่ะ ฉันไม่ต้องการที่จะอยู่ตรงนี้ฉัน move on ง่าย นะคะนะประมาณนั้น นี่ก็คือความรักของชาวราศีมังกรนะคะ กวางขอมาเปิดไพ่ข้อความนิดนึงค่ะกวางอยากรู้เนอะว่าเขาคนนั้นนะคะ หรือว่าของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคนคุยกันอยู่คาราคาซังเขามีอะไรอยากจะบอกคุณไหมนะคะ ขอดูหน่อยค่ะข้อความสำหรับชาวราศีมังกรเขาคนนั้นอยากบอกอะไรชาวราศีมังกรได้บ้าง ชาวราศีมังกรบ้าง ให้ใบแรกนะคะเขาบอกว่า เราขอโทษถ้าเราเคยทำให้เธอรู้สึกแย่เสียใจหรือแม้กระทั่งเสียน้ำตาเพราะเราเห็นไหมว่า ตัวคุณนั้นนะคะพร้อมที่จะออกไปเลยค่ะถ้าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไม่ตอบโจทย์ เชื่อ เหมือนแบบเชื่อ ไม่แคร์แล้วนะคะ เรากำลังได้รับผลกรรมจากการกระทำที่เคยทำไว้ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเวลาดูดวงอ่ะมีคำถามนี้นะคะว่าเขาจะได้ในสิ่งที่เขาทำไหม ได้ค่ะ ได้แน่นอนนะจ๊ะนะ มาต่อค่ะ เธอบอกว่าเธอรักเรา แต่เธอรู้ไหมว่ารักคืออะไร เขาว่าว่าคุณเนี่ยเย็นชา เขาคิดว่าคุณไม่เข้าใจในเรื่องของความรัก ทำไมแบบว่าคุยคุยกันอยู่ดีๆแล้วก็หาย เอ้า ก็ในเมื่อมันไม่ใช่ สิ่งที่ราศีมังกรต้องการ ก็ในเมื่อมันไม่ใช่สิ่งที่ราศีมังกรไขว่คว้าหรือว่าอยากที่จะได้มาไม่ใช่สิ่งที่ฝันหา ดังนั้นน่ะ ในเมื่อมันไม่ใช่สิ่งที่ฝันหา ไม่รู้จะอยู่ทำไม เสียเวลา <laughs> นะคะ มันไม่รู้ที่ว่า เพราะว่าเธอให้ความรัก โอเค ให้ความรัก ใช่ แต่อย่าลืมนะ ฉันเป็นมังกรธาตุดินนะจ๊ะ ฉันก็ต้องการความมั่นคงจ้ะ ถ้าเธอไม่ได้ให้ความมั่นคงกับฉันตรงนี้ ฉันอยู่ไม่ได้นะคะ จริงไหมเอ่ย ชาวราศีมังกร นะ อันนี้ก็คือจบแล้วจ้าสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายน โอ้ยมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ชาวราศีมังกร ดังนั้นกวางขอให้ชาวราศีมังกรพบแต่สิ่งดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะคะ ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนกวางนะคะ ก็สามารถดูโฆษณาในคลิปได้นะ ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ